โอเค เดี๋ยวเรามาทำ ป้ายแบนเนอร์ผู้จัดทำนะเวลาใส่ในห้องนะครับ เราไปหมุนหาห้องเราตรงไหนมุมไม่สวยลองหาดู ตรงไหนที่สวยที่จะแคปหน้าจอ เราลองเลื่อนดู โอเค ตรงไหน สมมติจะเอาตรงนี้ นะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับมันมีปุ่ม Copy อยู่เราเรียกว่าปุ่ม Print Screen หาดูนะครับ ชื่อปุ่มอะไรเนี่ย อ่านดูสิ เห็นไหม Print Screen เห็นไหมครับ มีตัวย่อว่าไงบนคีย์บอร์ด ใกล้ๆ Insert ของเครื่องเธออยู่ใกล้ Insert นะครับ นี่ Print Screen แต่เครื่องนี้กดฟังก์ชัน Print Screen กดฟังก์ชัน Print Screen ฟังก์ชันก่อน Print Screen โอเค มันจะ Copy ภาพหน้าจอไว้ นะครับ ก็คือคำสั่ง Copy ภาพหน้าจอเอง เราไปเปิด PowerPoint ครับ เปิด PowerPoint ในเครื่อง ปั๊บ เราก็วางเลยครับ paste เลย กดอะไรครับวาง คือเราก็จะได้ภาพหน้าจอมาแล้ว จากนั้น เธอไปเอารูปเธอสวยๆ อยู่ใน Facebook มีไหม เอาสมมติเป็นรูปครูกันแล้วกัน ทีนี้เธอกลับมาที่ หน้าเปิดแท็บใหม่ครับ เปิดแท็บใหม่ ไปค้นคำว่า remove เคยใช้โปรแกรม remove bg ไหมครับ นี่ remove bg คือลบภาพหน้าจอนะครับ ลบภาพหน้าจอไปหารูปสวยๆมา เข้าไปครับ remove bg remove background นะครับ เราก็ไปอัปโหลดรูปเราที่ต้องการเอาพื้นหลังออก นะ ไปเลือก อยู่ในโฟลเดอร์ desktop นะครับลอยกระทงลอยกระทง เรามาคลิกเข้าไป โทนี่ เธอเก็บนะครับ สมมติเป็นรูปนี้คลิกเข้าไปครับ Open มันจะอัปโหลดเข้าไปในโปรแกรมครับ จากนั้นมันจะกัดพื้นหลังให้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมา ดาวน์โหลด นะครับ เครื่องดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะอยู่ที่มุมด้านล่างทางซ้าย คลิกตรงสามเหลี่ยมหัวทิ่มขึ้น Show in folder นะครับ แล้วก็ไป cut คลิกขวาที่ไฟล์ครับ cut ไปเก็บโฟลเดอร์ที่เราต้องการ cut ครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลง เลื่อนลง ไหนล่ะ หมดยัง cut อยู่ไหน มี copy ไหมอยู่บนอยู่ข้างล่าง เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา หมดยัง เอามาเลื่อนไม่ได้ เอาไปไหนล่ะ
มีแต่ Open with
เอา cut เลื่อนลงอีกมีไหม เอาภาพไม่ขึ้น นะครับ โอเค Copy ได้ไหมมีคำสั่ง Copy ไหม ดูด้านบนสิ มันตอบเวกเตอร์เอาข้างล่างก็ไม่มีเหรอ Copy ไป
Copy
อันนี้เปิด ไหนปิดไปก่อนปิดไปก่อนอันนี้เป็นภาพตัวเองที่กัดพื้นหลังไว้คลิกขวา คัดไม่มีเหรอ เลื่อนลง นี่ตรงสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย เลื่อนลงอีกลงอีกของครูมันเยอะ คัดไปครับเราไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ไปที่ ที่โทนี่ก็ได้ โฟลเดอร์รูปภาพหลัก นี่โทนี่ตัวนี้ โอเค วางไว้นี่ก็ได้ครับ แพท อันนี้คือภาพมันจะมีภาพหนึ่งที่เรากัดพื้นหลังไว้นะโอเค เราก็ไปที่ PowerPoint เหมือนเดิมครับ ไป Insert แทรก รูปภาพ เราก็ไปเลือกภาพที่เราคัดไปตะกี้อยู่ที่โทดี้กัดพื้นหลังไว้ จะเป็น remove BG แทรกเข้าไปนะครับแล้วก็มาจัดวาง ทีนี้เราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลครับไปแทรก 3D ตัวอักษรศิลปะ เลือกเธอเลือกฟอนต์เลือกสีเอานะครับ ปึ๊บดูสีที่มันตัดกับสีพื้นอะไรเงี้ยนะลองก็พิมพ์ชื่อนามสกุล ห้องเฮิ่งชื่อห้องอะไรเนี่ยอย่างเช่น กระทงลอยฟ้าสุโขทัยอะไรเงี้ยนะรหัสห้อง101 101 79อะไรเงี้ยจัดทำโดยนางสาวจุ๋มจิ๋ม .com อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติ แต่สีไม่ contrast แต่เอาสีให้มันตัดกันหน่อยโอเคสมมติว่าทำเสร็จแล้วเรา save ครับ save PowerPoint นะเดี๋ยวเธอเข้าไปแต่งเอาเละเละเละโอเค เราก็ save PowerPoint ครับ save บันทึก เราบันทึกก่อนรอบแรก บันทึกไปก่อน จริงๆต้องตั้งชื่อไว้นะเธอเก็บไว้ไหนเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ โอเคไปเก็บไว้ที่ลอยกระทงแล้วกันเก็บโฟลเดอร์งานลอยกระทงโอเค ตั้งชื่อนำเสนอหนึ่งนะครับจากนั้นเราไปบันทึกเป็นครับบันทึกเป็นให้เป็น JPEG เป็นรูปภาพ บันทึกใหม่ครับ บันทึกเป็นเราไปเลือกฟังก์ชันตรงนี้ด้านล่างเป็นJPEG ครับ JPEG ไฟล์โอเค บันทึก บันทึกทุกภาพเลย โอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์เราอยู่ที่ลอยกระทงลองเข้าไปดูครับอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เธอต้องไปตกแต่ง ภาพเองอันนี้ปิดเลย นะครับภาพเราจะอยู่ที่อันนี้ ย่อลง ภาพเราอยู่ที่ไหนครับตะกี้โฟลเดอร์ชื่อลอยกระทงชื่อ แต่เมื่อกี้เข้าไป นะครับจะอยู่ที่ตะกี้เราไม่ได้ตั้งชื่อห้องอยู่มันจะอยู่ที่นำเสนอหนึ่งนะครับนี่งานนำเสนอหนึ่งดับเบิลคลิกเข้าไปครับนี่เป็นห้องครับโฟลเดอร์ รูปภาพเราจะอยู่ห้องนี้ ห้องนี้นะครับเราก็ภาพนี้ไปขึ้นใน Google Drive เราไปเปิด อีเมล เปิดอีเมล ปึ๊บ เปิดแท็บใหม่ครับเปิด Drive ขึ้น Google Drive กดที่9จุดมหัศจรรย์โอเคไปที่ Drive ครับ ไปที่ Drive โอเค เราก็ไปอัปโหลดไฟล์ตัวนี้ขึ้น Google Drive บวกเข้าไปครับ เราก็ไปหาไฟล์ตัวนั้นมาอยู่ที่ลอยกระทง นำเสนอหนึ่ง นะครับเลือกไฟล์เรา Open ไป โอเคครับ อัปโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บอยู่ไหนไฟล์อยู่ไหนครับไปที่ไฟล์ดู อยู่ที่ไดรฟ์ตรงไหน เดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าก่อน เอาปิดไปก่อนเปิด ดูตำแหน่งมัน ชื่อภาพนิ่งนะ อยู่นี้นะครับเราไปตั้งค่าก่อนแชร์คลิกขวา นะแชร์ นะครับทุกคนที่มีลิงก์ มีสิทธิ์อ่านได้นะครับเรา Copy ลิงก์ไว้ เสร็จสิ้น โอเคเราไปที่ Padlet ครับ ลิงก์ Padlet ที่เราไว้ส่ง ลิงก์สรุปงานเลื่อนขึ้นไปอีกเลื่อนขึ้นไปอีกข้างบนข้างบน Padlet โอเค Padlet ตัวนี้ครับ เปิบ เราไปที่ชื่อเราครับชื่อเรา อยู่ไหนเราไปแก้ไขเราก็เอาลิงก์ ชื่อผู้จัดทำใส่ ลิงก์ผู้จัดทำ แก้ไข เปิดโพสต์นะ มีหมดแก้ไขไหม ไม่มีเพราะว่าอันนี้เป็น user ครู นะถ้าเราเปิดเอาใหม่ลองตัวใหม่ดูปึ๊บ อันนี้ก็ข้างบนพิมพ์ชื่ออะไรเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ไว้เป็นลิงก์ ผู้จัดทำนะ รูปภาพผู้จัดทำนางสาวอะไรก็ว่าไป เรื่องลอยกระทงอะไรเธอว่าไปแล้วก็101เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนั้น นี่ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวเธอลองมาทำจริง โอเคข้างบนก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เผยแพร่ไปแล้วด้านล่างเธอก็ใส่ลิงก์สปาเทียนของห้องเพื่อนจะได้ไปใช้ได้โอเคนะครับคลิปวิธีการทำ ชื่อผู้จะทำอ๋อเดี๋ยวเอาไปแทรกในสปาเทียนเลยเอาถ้างั้นเอาไปที่สปาเทียนครับ อันนี้ โอเค ลอง ออกจากห้องมาครับ คลิกที่ปุ่ม leave โอเคเรากลับมาที่ spatial ของเราครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งโอเคถูกแล้ว refresh หน่อยสิ เครื่องอื่นแล้วโอเค สมมติว่าเราจะไปเพิ่มห้องเพื่อนตะกี้นี้ครับคลิกเข้าไป ตรงกรอบ นี่ไม่เป็นไรครับ เลื่อนเดินมา โอเคสมมติเราจะเพิ่มช่องนี้ นะครับเราไปคลิก อัปโหลดรูปผู้จะทำเพื่อนตะกี้นะครับ เราเลือกผู้จะทำอยู่ใน Padlet ครับเราไปดาวน์โหลดใน Padlet สมมติว่าเป็นของเพื่อนเราไปดาวน์โหลดใน Padlet มาใน Padlet ลอยกระทง นี่ตอนนี้ครับ เราก็ไปทำการดาวน์โหลดมาตะกี้ใส่ไว้ตรงไหน เจอไหม คลิกเข้าไปที่ลิงก์ครับเราจะทำให้เพื่อนดูว่าเราดาวน์โหลดมาใส่ยังไง นะครับชื่อตะกี้ชื่อเจ้าของไม่ได้ใส่ไว้ข้างบน เจอไหมครับ อันใหม่จะอยู่ข้างบนนะ มีไหมโอเคจะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับคลิกครับเพื่อดาวน์โหลด นะครับ คลิกปุ่มดาวน์โหลด นะครับ จะดาวน์โหลดไว้ด้านล่างตัวนี้นะครับอยู่ที่ดาวน์โหลดโอเคเราก็ไปเปิด spatial ครับ spatial เราอยู่นี่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ spatial เราอยู่ไหนเนี่ยตัวไหน refresh ดูมันไม่หมุนตัวโน้น โอเคนะครับนี่เปิดกี่ห้องเนี่ย2ห้อง ตัวไหนลองดู อ๋อตัวนี้มายัง นี่เปิด2ห้องนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง เครื่องใช้นิดหนึ่ง เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพผู้จะทำใส่ของเพื่อนนะครับ พร้อมลิงก์ โอ้โหลดใจจะขาดเลยนะไม่มาเนาะ มาไหมใจเย็นใจเย็นตะกี้จะมาแล้ววัยรุ่นอย่าใจร้อน refresh ดูก็ได้ refresh ออกมาแล้ว นะครับ 3D โมเดลยิ่งเยอะยิ่งโหลดช้านะครับ โอเคสมมุติเราจะไปใส่กรอบรูปช่องไหนครับ ดูอันนั้นมีรูปอยู่เปล่าใจเย็นมันยังโหลดได้หมดนะครับถ้าโหลดหมดปุ๊บจะมีตัวอวตารเราขึ้นมา ลองเดินไป ลองเดินไปด้านโน้น ตอนนี้ยังโหลดได้หมดนะครับตัวอวตารยังไม่ขึ้นมาแล้วเริ่มมาเงาๆแล้ว เราไปหากรอบรูปครับที่ใส่ สมมติกรอบรูปทางโน้นเดินไปเดินไป ชนเสาชนเสาโอเค สมมติเราจะกรอบนี้เราคลิกอัปโหลด ปุ๊บไปเลือกอัปโหลดไฟล์ครับอัปโหลดไฟล์ไป select from your device โอเค ที่จริงเราดาวน์โหลดมาอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับอันนี้เป็นไฟล์ที่เราทำ นี่ จะเป็นดาวน์โหลด Open รูปขึ้นยังครับรอแป๊บหนึ่งรออัปโหลดแป๊บหนึ่งใจเย็น โอเค จากนั้น เราคลิกไปที่รูปครับ คลิกไปที่รูปเพื่อจะเพิ่มลิงก์เพิ่มลิงก์อยู่ที่ information ครับ เราก็ไปใส่ชื่อภาพ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของห้องนั้นๆนะของเพื่อนชื่อห้องอะไรแล้วก็ใส่ไป ห้อง เป็นงานเกี่ยวกับอะไรลอยกระทงเกี่ยวกับอะไรก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้ creator ผู้จัดทำอะไรกัน กระทงหลงทาง สงกรานต์วันลอยกระทงอะไรก็ใส่ไปชื่อผู้จัดทำก็ใส่ไป หนังสาวจุมจิม .com โอเค รายละเอียดก็คือลอยกระทงผักผลไม้โดยนางสาวจุมจิม .com อะไร โอเค ที่สำคัญอย่าลืมใส่ลิงก์สปาเทียนครับลิงก์สปาเทียน ของห้องนั้นๆโอเคประมาณนี้นะครับใส่ลิงก์สปาเทียน โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวเข้าไปใส่ตกแต่งเอา แล้วใส่ลิงก์สปาเทียนครับ ลิงก์สปาเทียนของเธอเอามาจากไหนตะกี้ ถูกไหมไม่ใช่อันนั้นเป็นลิงก์รูปภาพนะครับ ลิงก์สปาเทียนเธอไปส่งอยู่ใน Padlet หรือยังดูใน Padlet นะยกตัวอย่างของนี่นะครับยกตัวอย่างในสปาเทียนตัวนี้นะครับสมมติว่าเป็นลิงก์ของเธอ ก็ก๊อปมา รูดมาครับรูดมา ได้ไหม ได้คลิกเข้าไป แล้วไป copy URL มา ปิดไว้ก่อน นะครับวางลิงก์ลง โอเคเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปภาพนั้นก็จะสามารถลิงก์เข้าไปที่ห้องเพื่อนได้โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการทำ ชื่อผู้จัดทำแล้วก็นำไปใส่ ในห้องสปาเทียนพอได้ไหม โอเคนะครับลองไปลองทำดูโอเคไปลองทำดู